มันก็504เนาะบัดนี้ 503 มันเฮ็ดมันได้อยู่ใกล้กันให้อัน
อ่า อ่า ปู อืม โอ้ปูฟัน503เลยหลานถึกเป็นแสน
บ่มักนำเดียวเนาะ
หืม
ปู่บ่มักเดียว
ปูบ่มักติ
มัน ว่ามันอยู่ใกล้กันนั่นนะ
ปล่อยแบบบ่มักแต่ว่ามันได้มาจั่งซั่น
มันอันคำนวณออกมาได้จังซั่น้
เลย โอ ถูกเป็นแสนพี่น้อง
โอ้
อ่า
มันก็เลยว่าเอ้า ปู่บ่อัน ซื้อจักบาทดิบ่เหลียวว่าซั่นเนาะบาทเดียวก็บ่ได้ซื้อกันเนาะ
อืม อืม โอ้ปล่อยอย่างเดียว
ว่ามันอยู่ใกล้กันเนาะมัน
อืมเรียกใกล้เคียงกันแต่ว่าสูตรมันทำมาออกได้อย่างนั้น
เนี่ย
โอ้
สูตรมันได้แบบนั้นดิ
ครับ
แล้ว
อืม
เอาแต่มึงเรียน
อืม
ออกบ่ออกตัวหันอยู่จ่อกันบัดนี้
อืม
กันไปคนละตัวก็สิใกล้
อืม
อันนี้503กับ504เอามันจ่อกันเกินไปโพด
เนาะ อืม
ก็เลยว่าเอ้า บ่เอาดอกนางว่าซั่นเนาะ
อ่า
เดี๋ยวคันหาที่นางที่ <laughs> ส่งไปให้ใส่ดอกกัน
เออ
โอ้
อ่า
ขาด <laughs> สิบ่ได้อีหลี
เออ
เรียกบ่หลายตัวแหม
อืม
เรียกมีเท่านั้น
นี่เท่านั้น อืม
คงสุดท้ายอีกต่างหาก
พี่น้องเนาะเอามาตามต่อแนวทางปู่ธุดงค์ครับผมเนาะเพิ่งกลับมา มางวดแรกกับปังเลย503เนาะ
เฮฮะฮือฮาเลย
ฮือห้าฟ้าปิ่น
ครับ
โอ้โทษสามตัวเม็ดเดียว503แต่ว่าปูมักแต่ว่าเป็นสูตรพี่น้องลูกศิษย์ลูกหาได้กันเป็นแสน
มันนั่น
ห้องลั่นวัดเลย
มันนั่นอยู่จ่อกันโพดก็ผู้ที่บ่มัก
อืม อ่า อ่า
คันตัวอื่นก็แค่นี้อันนี้
<laughs>
โอ้ย
เอามันจอกับงวดที่แล้วหั่นบ่
เออ
เอาก็504แล้วก็มา503 แหม
เออโอ
มันจ่อหรือว่าจ่อยจะว่า
้
เออ
<laughs> สิวแต้มเดียว
ข้อยก็บ่ซื้อแล้วเนาะ
โอ
เออ้
แล้วว่าเอา บ่ซื้อนางสิซื้อนะคันหาที่ถึงนางสิส่งไปให้ใส่ดอก
อืม
เอา ลองมึงมันอยู่จ่อโพดนางมันน่ะ
อืม
โอ้ได้หลายปานใดล่ะปู่เขาได้
อืม
มันได้140,000
โอ
โอ้
้
อืม
ปัดโตปัดโต
แต่ว่าซุ่มทางบ้านเขาเจ้าก็ถืออยู่ล่ะผู้ละ40,000
อืม
50,000อยู่
อ่ายังบ่ได้ติปู
อืม
มีแต่เจ้าของ <laughs>
ผู้เจ้าของสูตรนี่
คือเจ้าของสูตรว่าอะไรยัง
เอาแต่ ใส่น้ำลูกศิษย์ลูกหาเอาหาเพิ่นเอามาให้เพิ่นคิดฮอดอยู่แล้วล่ะได้โชคได้หมานปานนี้
ครับ เออ
เนาะปูเนาะเอางวดนี้ฟัน
ก็ พอได้ใส่น้ำเขาเจ้าอยู่
งวดนี้ฟันรถปูเอ้ยเอาสามตัวแขนๆรถงวดนี้ อ่า มักว่ามักก็ต้องปล่อยแล้วเลขสูตรเนาะ
แม่น
อ่า
มันนั่น บ่คือ
มา
ตั้งแต่ปู่ก็บ่คือน้องหั่นมันเลขมันอยู่ใกล้กันนะ
เออ
ตั้งแต่งวดนี้คือกันเด้
หึ
อืม
งวดนี้ก็มาอยู่ใกล้ๆกัน
มอๆกันดิติ
โอ
งวด้นี้ก็บ่มักอีกหรอปู่
งวดนี้ติซื้อไว้จัก5จักบาทจัก10 บาทอยู่ดอก
เออ
มักบ่มักก็สิจัดตัวติ
ก็ ติจัดให้ก็เจ้าอยู่
มักบ่มักชอบบ่ชอบก็สิจัดตัวเฮ็ดเสร็จแล้วติว่าหั่นติ
โอ้ย เปรียบไอ้
อืม
ผู้เขาเจ้าไป โอ้ยเขาเจ้าก็ ถึกสุคนอยู่
น่าถึงทุกคน เอามีโชคมีหมาน
แต่ว่างวดนี้ก็
เป็นไงปู่
จ้อเด้
จ่อเฮือน
301เอา
โอ้
เนี่ยมันคือจังมาจังซี่นะ
อ้าวพี่น้องเอ้ยบาดนี่แคนเป็นแคน
เฮ็ดได้เด้ 301แหม
ครับ
โตเดียวพร้อม
ตัวเดียวตัวเดียว
ปาด เด็กตัวเก่าบ่หนีตัวนี่ปู่
โค้ งสุดท้าย
มีบ่
บ่ทันได้ มีแล้วล่ะแต่ว่า
อ่า
มัน เฮ็ดได้ตัวเดียว
อ่า
ซอก93เท่านั้น
ฮะ
ทอ93เท่านั้น
อะไรปู่
ไอ้
หมายถึงอะไรปู่
โค้งสุดท้ายนี่ว่า
โอ้
ไอ้กันเดียวโค้งสุดท้าย
โอ้
กับ
แต่ว่างวดนี้ได้มาสามตัวนี่ได้ตัวเก้าใกล้ใกล้เคียงตัวเก้าอีก
เอามันใกล้เคียงตัวเก่าแหม่ข่อยก็บ่มักอีกอะ
อ้อ <laughs> โอ้มันมอตัวเก่าโพดเดี๋ยวนี้
ก็ มันมอตัวเก่าแหม่คือว่าหันก็ บ่เอาจักบาทเลย
504ว่าออก503ติ
ว่าเว้ยก็เทื่อหลายก็504คือเก่าซะวัน
เออที่บอกตัวเก่าแล้วติ
เออ
หืม
ออกอีหลีวะนี่แหม่โอ้ยน่าเก้ลียด
โอ
ครับผม
งวดนี้ตัวไหนก็ปู
งวดนี้301
อืม
แต่ว่าเงินเลข3ตัวนี่700
อ่ะ
มันคนละสูตรเด้
คนละสูตร
ไอ้เลข3ตัวกับเลข2ตัวมันสูตรเดียวกัน
ครับผม
เอ้าอันสูตร301นี่สูตรสองตัวบ่
แมน
อืม
ไอ้ 700นี่จังมันสูตร3ตัว
อืม
700
700
อ้าว
คือเป็นจังซั่นล่ะบัด
มันได้สูตรมาจังซี่บ่ปูอยู่นี่
เอาสูตรมันของมันเด้
เออ
บ่ได้นั่นเด้
เออสูตรออกมาได้วางสั่นตัวติ
โอ้ อันนี้สิมี3031อีกสองตัว
แล้วใต้เดียนแยกนั่นน่ะ
อืม
301นั่น
เออแล้วแต่สิเอา
เอานี่ตัวเนาะ
ก็เท่านั้นแหล้ว มันก็บ่หลายตัว
อืม
เออ
เนี่ยคือว่างั้นเหรอ
อืม
อืม
ว่างั้นก็ได้น้อยๆตัวเอ้า
อืม
ไอ้ ซุมมันอยู่กรุงเทพหมวดพญปุงว่า
อืม
เฮ้ยจ่อกันให้หลวงพ่อ
เนาะ
ไอ้ ผมสิซื้อบ่บุมันก็กันอยู่จ่อมันก็เท่าหลายก็เอา504คือเก่าซะว่ามันว่า
น่ะ
อืม
เอาเรื่องมุเจ้าเดียวแล้วว่าซั่นเนาะ
อืม
เอาข่อยคำนวณได้ตัวนั้นเด้ว่าซั่นเนาะ
อืม
บาทออกมาเป็นจังได พญปุง อยู่กรุงเทพ
น่ะห้องกากได้บ่ปู่
ได้ 2,000
โอ
<laughs>
ว่า
้
ว่าเสียมันอยู่จ่อกัน
อืม
เขาเจ้าก็เลยบ่มัก
ครับผม
เอามาคือหลวงพ่อแต่หลวงพ่อก็บ่มัก
อืม
อืม
บ่เสียจักบาทแล้วนั่นเนาะ
อืม
อืมบ่เสียจักบาทก็บ่ได้จักบาทดิ
บ่ได้จักบาทอีกต่างหากโอ้
เออ
โอ้ยมันก็เป็นจักอายเนาะอ้อมัน ก็เตือนหลายก็ตัวเก่าซะมันเนาะ
อืม
อืมเอามันมีโอกาสได้ครับ106เด้มันตัวเก่าทั้งสองเทียนนี่
เนาะ
มันก็ตัวเก่าก็
แห่งรางวัลที่หนึ่งตัวสองเทียมตัว
อืม
เออ
ตัวเก่าก็ตัวเก่า
เออ
อืม
มีแต่ผิดแต่ว่าเอาหัวขึ้นหัวลงตัวทั้งหน้ามัน
เก่าก็เป็นหกตัวเดียว
เออ
โอ้ยอันนี้
อันนี้มันก็ยังผิดแต้มหนึ่งอยู่ มันมีสิทธิ์ออกได้เบิดเด้
อันของไม่หักนี่มันจังสี่แล้วนั่นดอกไอ้
ของบ่มีห่าง
ซุมมัน ไฟปรุงซุมมันอยู่โรงงานนั่น ถือแปรหมดสุคน บ่ถือแต่เราผู้เดียวแล้วว่าอันก็ที่บ่ถือ
อืม
เอาก็ได้น้ำหมู่อยู่ไอ้ได้ 1,000 2,000อยู่แต่ว่าซุมนั้นเขาเจ้าถือเป็นหมื่นนะ
เออ
แต่ว่าเจ้าของ ว่ามันเลขใกล้กันเขาเจ้าบ่มัก
เออ
อืม
เลยบ่ เอาถือถิ่มไว้ซื่อๆวันต่อไป
เออ
อ่า
ถ้าผมกับหลวงพ่อว่า มันอยู่จ่อกันจักสิซื้อวางได้แล้ววัน
อืม
แต่ว่าสามตัวนี่คือ700
แม่น ตัด
อืม
ออกเป็น00ก็ได้แล้วก็ 07ตัดออกอะ
00กับ70
เอ้า
อืม
คือบ่นำสามตัวรถ
เอา
007 070เท่านั้นน่ะ
อืม
ก็แล้วแต่ FC สิไปตัดเอาแล้วสองตัวบัดนั้นมีแค่นั้นนี่
อืม อืม
เออมันก็มีเท่านั้นเนาะ
เออมีแค่นี้เนี่ย
อืม
มี 700แหม
อืม
บ่เขียนแล้วมันสิเต็มหน้ากระดาษ
เออ
อืม
แปลออกไปเท่าไรแห่งหลายเด้
เอาให้เออให้เขาเจ้าอัน
อืม เออไปกลับเอาไว้นี่แหละมันก็มี
นั่นเอา
อืม
โอกาสนี่มีโอกาสเขาบ่มัก0 2ตัวเขาก็เอาตัด
เอาทิ้ม
อื
ออกก็เหลือ 0770เนาะ
ม
ก็เท่านั้นเนาะ
อืม
อืม
ก็คือจัง ต้องงวดต้องหันเนี่ย
ครับผม
<laughs> บ่มักก็บ่มักแฮงแต่เด้
อืมบ่มักกับบ่มักคักกว่าติ
เออ
บ่ได้เสียจักบาทเนาะแล้วก็บ่ได้จักบาท
ต่อสูตรมาสั่นติ
ขั้ นเสียนี่สิได้หลายอยู่
เออ
เออบ่ได้เสียก็เลยบ่ได้
มันมาเอิ้นสูตรมันมาแบบนั้นเด้
โอ้ครับ
ครับผม
ก็เลย
ผม
โอ้ย
อืม
เอาแต่มันที่สูตรต่อกันอยู่จอกันบัดนั้น
อืม
<laughs> แล้วแต่สิชูดนี่
อืม
เออ
อืม
กูบ่มักนางมันเนาะ
อ
เออ
เอ้า
ืม
มักบ่มักนางก็สิซื้อว่านั้นว่า
เนาะ เฮ็ดสูตรออกมาจังซี่เนาะสูตรเคยเข้าเคยได้เนาะปูเนาะ
มันนั่น มันไปเอาอันอยู่ภูทับเบิกค่ารถไปกลับเป็นหาวพันพุ่นเนาะขนาดจัดเด้เนี่ย
เด้ อ่า
เออ
อ่า
ใคร อันนี้ภาษาโทรมาเอาซื่อๆ
โทร
เออ
ว่านะ
มาเอาเสียบ่กี่บาทติปู
บ่พอ 10 บาทซะบ่ติ
ได้เงินแสนซ้ำติ
ได้เงิน140,000
โอ
โอ้้ FC ครับผม
อืม
งวดเมื่อกี้ได้140,000
อืม
นะครับเนาะ
ปาดโทปาด ถูกต้อง เอาฝากตอนพ่อแม่พี่น้องเนาะ มักกะจัด ขัดกะผ่านเด้อพี่น้องเด้อ
งวดที่แล้วนี่ 503 ตัวเดียวว่าติ
503 ตัวเดียว
บ่มักซ้ำบัดนี้ครับ
เจ้าของบ่มัก บ่มักแล้ว มันอยู่จ่อกันพุ้นเว้ย
บ่มัก
มันจ่อกันโพด ว่าซั่น ปู่ก็เลยบ่มักครับพี่ครับผม งวดนี้ก็เลขบ่มักอีกว่าซั่นครับ มันเลขตัวเก่าอีก
เลขตัวเก่าอีกก็บ่มัก ทั้งซื้อไว้จัก 5 บาท 10 บาท
ต้องเอาไว้ที่บาทนี่ติ
เออ แก่ที่นั่น
มีตัวใหม่คือเป็นเลขสามตัว 700 นะครับ ได้สิครับผม 007 070 ตัดเอาครับ FC ครับ
ตัดเอา
แต่เพิ่นบอกมานี่คือเป็นเลขสองตัว เพิ่นว่า 301 นะครับ มาตัดก็มี 30 31 ห่วย 31 กับงวดก่อนพุ่นอีก 30 กับงวดเมื่อกี้นี้อีก
มันอยู่จ่อกันจังซี่ล่ะ
ก็สิบ่มักนี่ติ
ก็สิบ่มักจักเม็ดเลยมัน จนว่าบ่กล้า จนว่า
ครับ
ทางบ้านโทรมา หลวงพ่อถืกจักบาทบ่ บ่ถืกแล้ว บ่ซื้อมัน บ่มักมัน
พี่น้องเนาะ เอา ฝากตอนพ่อแม่พี่น้องครับผมเนาะ สำหรับวันนี้ เฮงๆ ปังๆ ทุกท่าน
ลำๆ รวยๆ เฮงๆ ปังๆ ครับผม
สำหรับแนวทางปู่ธุดงค์เด้อพี่น้องเด้อ สวัสดีครับ
เซาทายแล้วเนาะ เซาทายแล้วเนาะ